ไม่เป็นไรครับ
ได้เลยนะ
อ่า
อ่ะระหว่างที่เขาปรับแสงให้พี่ถ่าย ได้ยังได้แล้ว อ่ะ งานวันนี้เป็นไงบ้างคะการมางาน
ก็ก็ก็ดีใจครับที่ได้มีส่วนร่วมกับประกาศรางวัลปกติเพิ่งเพิ่งรู้เพิ่งรู้เหมือนกันว่า ในในแวดวง beauty เขามีการรับรางวัลกันอะไรเงี้ยด้วยเป็นเป็นเหมือน เหมือนหมวดหมู่แบบภาพยนตร์ซีรีส์หนังอะไรเงี้ยเออ
เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันเลยครับก็
อะไรใหม่
ดี อะไรใหม่ๆมากดีใจที่ได้มาร่วม คือแทบจะมาเป็นนักร้อง
ๆใช่วันนี้เป็นนักร้อง
ด้วย แปลกใหม่แปลกใหม่
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศแปลกใหม่ยังไงบ้าง
ตื่นเต้นกว่าเดิมอีกครับเพราะว่าเราร้องท่ามกลางผู้ใหญ่ แล้วก็แฟนๆก็จะมีสเปซพอสมควร ไกลหนึ่งช่วงเวลาที่รู้สึกว่าวิกฤตจะต้องหันไปมองแฟนๆ
อ่าขอขอเสียงหน่อย
เออ ขอตัวช่วยหน่อยอะไรเงี้ยเพิ่มเพิ่มเพิ่มความมั่นใจแล้วไม่จริงๆผู้ใหญ่ที่เจอก็ เป็นผู้ใหญ่ตามแบรนด์ที่เราก็เคยเจอมาบ้างแล้วด้วยเหมือนเหมือนไม่เจอกันนานแล้วกลับมาเจออีกทีหนึ่งก็ก็ก็คลายคิดถึงครับก็ก็มีการสารทุกข์สุขดิบนิดหน่อยเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยหรือมีพี่ๆจากแบรนด์นึง move ไปทำแบรนด์อื่นอะไรเงี้ยเราก็จะคุ้นหน้าค่าตากันอยู่ก็จะหมุนๆกันอยู่อย่างเงี้ยแหละ
safe zone ให้อยู่
safe zone safe zone
พูดถึงการเตรียมตัว เลือกเพลงมาสองเพลง
เลือกเพลงมาสองเพลง ตอนแรกเป็นเพลง ชื่อเพลงอะไรนะ
เพลงนะ
เออผมลืมจริง รักไม่รู้ตัว
อ่า
ตอนแรกเขาจะเอาเพลงนี้เพราะว่าสองวันก่อนออกอีเวนต์ร้อง อ้อนไม่เก่งกับเพื่อนที่จริงใจไปแล้ว แต่ว่ารักไม่รู้ตัว เพลงนี้ฆ่าตัวตายแน่ๆถ้าร้อง ใช่มัน เดี๋ยวมันจะเป็นไวรัล ก็เลยเอาอ้อนไม่เก่งมา แก้ปัญหาตรงนี้ ใช่
เป็นเวอร์ชันโซโล่
โซโล่โซโล่
เป็นไงพูดถึงบรรยากาศเพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกของในการจัด
เอาหรอนี่เป็นครั้งแรก
เขามีมาห้าหกปีแล้วแต่เขาจัดปีนี้เป็นปีแรก
โหแสดงว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเขาก็ดึง ดึงไปถึงว่าผู้ใหญ่ของหลายๆแบรนด์เข้ามานั่ง ประกาศรางวัลได้แล้วแต่ละคนได้ถือถ้วยกันเพียบไปหมดเลย ตอนถ่ายรูปผมยืนเหงาเลยนะผมไม่มีถ้วยเลยเขาเลย แล้วก็น่าจะเป็นเหล่าบรรดา บางบางแบรนด์ก็เป็นนักธุรกิจเป็นอะไรบางอย่างก็เออ โอกาสที่ดี หา connection มาโชว์ตัวไงเผื่อเขามองเห็นในตัวผม
คนแรกนะ คนแรกของไทยนะ
มาคนแรก คนแรกในประเทศไทยปล่อยพูดไปเออไม่ธรรมดานะ แสดงว่าแต่ละแบรนด์เขาก็อาจจะเห็นผมบ้างแหละอาจจะต้องมีเฮ้ยเด็กคนนี้คือใครนะ ติดต่อได้ติดต่อได้ครับ ติดต่อได้เลยหันโก้บ้างเสมอ
แปลว่าเขา
จะเห็นว่าจะมีบางแบรนด์ผมก็ใช้ของเขาอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้เข้าอย่างเงี้ยเราก็พูดไม่ได้ จีบจีบผมได้นะ
ตรงนี้จีบได้ แชร์ item หมายถึงอาแชร์แชร์ routine นี่แหละไอ
ถ้าหาไม่ได้เลยก็จะเป็นลิปอันวิวฮะ
เฮ้ย เลิศเลิศ
ไม่เกี่ยวไม่ได้เข้าอะไรกับเขาเลยไม่ใช่อ่าหลักๆจะเป็น cleansing แล้วกัน เพราะว่า เราไม่ได้แต่งหน้าเองอยู่แล้วกลับบ้านไปมันต้อง ต้อง เช็ดหน้า
ให้สะอาด
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ครีมกันแดดครับกันแดดนี่คือห้ามพลาด อันนี้จะใช้เรื่อยๆแล้วก็ ตลาดกันแดดเขาแข่งกันอยู่แล้วอะเราก็อัปเดตไปแต่ละปีแต่ละปีได้เลยอันไหนเหมาะกับสภาพหน้าเราเราก็เลือกใช้ที่สบายใจ routine ก็แค่ล้างหน้าแล้วก็ ลงลงมอยส์ลงเซรั่มแล้วก็กันแดด ทาลิปแค่นี้เลย
พูดถึง beauty สิ่งหนึ่งที่หยิ่นต้องเลือก คืออะไร วันหนึ่งอะวันหนึ่งถ้าจะออกมาบ้านอะมันต้องอะไรบ้าง
อยากพกต้องพกด้วยเหรอเฮ้ยผม
อ่า feel แบบต้องไปพบเจอผู้คนอย่างเงี้ย
ถ้าต้องพบเจอผู้คนเป็นลิป เพราะผมปากซีดมาก จริงไม่รู้ทำไมสุขภาพไม่ดีหรือเปล่า แต่แต่ถ้าเกิดไม่พบเจอใครแล้วก็รู้สึกต้องไปกลางแจ้งก็จะกันแดด
เพราะงานเขาชื่อ Best Friend Forever อ๋อหยิ่น Best Friend Forever
สำหรับผมเนี่ย best friend forever
อ่าเอาละเอาละเข้าแล้วนะ
best friend forever ผมต้องเป็นนี่อยู่แล้ว KIS Beauty Store ผิดหวังกันละนาวก็ใช่ด้วยก็ใช่ด้วยก็ก็ใครที่ให้ความช่วยเหลือเราเราก็ best friend ทั้งหมดนั่นแหละ คนคนที่คุณคิดว่าใช่ก็ใช่ด้วยใช่
ใครอ่ะ ใครเหรอขออักษรย่อหน่อยได้ไหมอ่ะ
<laughs> มีมีตัวอักษรเลยไม่ได้
เอาเอาตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวแรก
เดี๋ยวมันจะฟินเกิน
เอ้ยขอหน่อยขอหน่อย
อาจจะเป็น ตัว ตัว วอลแหวน เป็น เวีย
เวียสุกลวัฒน์
ครับ <laughs> ไม่รู้จักกัน
อ่ะโอเคอ่ะสุดท้ายไอ้ยินฝากงาน
ครับก็ฝากงาน KIS Beauty Store ด้วยนะครับก็งานนี้ก็เป็นงาน KIS Best Friend Forever Award นะครับก็สามารถนี่แหละคือตอนนี้งานมันจบไปแล้วแต่สามารถเช็คได้ว่าแบรนด์ไหนที่ได้รับรางวัลแล้วก็มันก็เป็นตัวการันตีประมาณหนึ่งไม่ว่าจะเป็นยอดขายหรือว่าตัวคุณภาพ ก็ใครที่มองหา item เนี่ยอยากใช้ก็สามารถดูของแบรนด์เขาได้ตามรางวัลได้เลยนะครับขาดเหลืออะไรก็เดินเข้าตัวผมว่า KIS Beauty Store น่าจะมีครบไปเดินดูไปเดินเล่นดูได้ครับ
โอเคคราวนี้มาอัปเดตงานกันบ้าง
อืม
หลังจากนี้มีอะไรโชว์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 
หลังจากนี้มีอะไรโซโซโซ ก็ตาม plan แหละ
อืม
ปีนี้จะเซอร์ไพรส์กว่าปีอื่น
เซอร์ไพรส์บ่อยอยู่นะ
เซอร์ไพรส์เก่งเนาะ
เออ
ใช่ไหมผมก็ผมก็ผมก็ได้รับบีฟเขาว่าต้องใช้คำว่าเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์บ่อย เออ
<laughs> แต่เร็วๆนี้ใกล้ๆนี้อ่ะเอาใกล้นี้มีแน่ที่ไม่เกี่ยวกับคอนเสิร์ต
เห็นมีแบบแบบไปเที่ยวอิตาลีปะ
เอ้ยมีมีอันนั้นมีอันอื่นด้วยอันอันนั้นไม่เกี่ยวฮะมีอีกหนึ่งอันที่น่าจะยังไม่ปล่อย เนี่ยผมแอบบอกแล้วนี่ไง แต่เร็วๆนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
สิบหก
เฮ้ยสิบเก้าอาจจะมีลุ้น สิบเก้าอาจจะมีลุ้น อะไรนะ next อาจจะ next week แต่ต้องมีลุ้นเดี๋ยวผมจำผิดก็ไม่รู้ไม่สิบเก้ายี่สิบเก้าอะไรทำนองนั้นเลย เพื่อต่อยอดไปในคอนเสิร์ตหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ ดูมีเม็ดเยอะเนาะดูดูมีดูมีลีลา
ได้
เฮ้ยอันนี้ไปไปอาจจะไม่ใช่เพลงก็ได้จะเป็นอะไรสักอย่าง อาจจะเป็นไมค์หรือเปล่า ไม่รู้ผมก็ปั่นไปเรื่อยแต่แต่มีครับมีมีแล้วก็คอนเสิร์ตก็เตรียมเตรียมกันอยู่ครับเตรียมกันประมาณนึง
ยังไงบ้างแบบเตรียมขั้นตอนยังไง มัน detail ได้ไหม
detail ได้ก็เตรียมหลักๆร้องคอนเสิร์ตนี้หลักๆร้องครับเพราะว่าเต้น เต้นสภาพร่างกายทั้งคู่ดูจะ ผมมาทันแต่พี่วอดูไม่รู้ทันหรือเปล่าเพราะว่า ซ้อมไป ซ้อมเต้นไปประมาณหนึ่งแล้วแล้วก็จำแค่ท่อนบนอะไรเงี้ยอีกวันหนึ่งก็ดูเหมือน เข่ามีปัญหาวันนี้ไม่น่าจะไปหาหมอมั้ง
มันจะสัมพันธ์กันไหมตอนเต้นถ้าจำแค่ท่อนบนกับท่อนล่าง
เอาจริงมันไม่สัมพันธ์ตอนแรกครูดีไซน์ท่าโน่นนี่นั่นมาอะไรเงี้ยเราดูแล้ว ทำไม่น่าได้ ก็เลย ก็เลยปรับลดทอนตามความสามารถแล้วก็ตาม ตามเอฟเฟกต์ของร่างกายด้วยอะไรเงี้ย
ก็คือปรับมาให้คนละครึ่งทางแล้วผลมันจะดีที่สุด
คนละครึ่งทางคนละครึ่งทางแต่ว่า ในเรื่องของร้องในเรื่องของโชว์อะไรเงี้ยยังคงเน้นอยู่แต่เต้นอาจจะกลางๆ
แล้วเรื่อง เพลงมันยากไหมการเลือกเพลง
ผมนี่ซึ้งเลย
เออ <laughs> อย่างไร
คือใครที่เป็นแฟน เป็นแฟนๆเราจะรู้ว่าคอนเสิร์ตเราก็จะมีโชว์ประมาณไหนช่วงสุดท้ายจะเป็นประมาณไหนผมรู้สึกว่าก็ กลิ่นคล้ายเดิมจะยัดเพลงมาเยอะมากเพลงเยอะจริงๆผมต้องไปนั่งจับทีละคำจริงๆว่า ว่าเขาร้องยังไงอะไรเงี้ย ต้องไปดูการบ้านด้วยว่าเขาร้องเขาร้องอัดมันสิบสิบยี่สิบปีที่แล้วเขาร้องแบบนี้แต่เวลามา cover เขาร้องยังไงเพื่ออะไรเงี้ยคือผมต้องนั่งดู มันไม่เหมือนกันอะเออต้องนั่งเจาะไปทีละอันเลยก็ก็ยากแต่ว่า กล้ามเนื้อเริ่มจำได้ บ้าง
เฮ้ยมันมาเวแล้วนะ
เนี่ยเพลงปกติอาจจะมีติดลูกเอื้อนบ้างหรืออะไรบ้าง มั้งไม่รู้ตัว
มั่นใจขึ้นเยอะยัง ระหว่างวันแรกกับวันนี้
วันแรกไหนอะ
วันแรกที่ประกาศกับวันนี้ที่บอกว่าเรา
โหวันแรกไม่มั่นใจนะจริง
อ่า
วันแรกไม่มั่นใจเลยแต่ว่าวันนี้พอซ้อมไปแล้วรู้สึกว่า เป็นไปได้ อย่างบางเพลงที่ original เขา เขาร้องแล้วมันเก่าเกินไปอะไรเงี้ย คือผมก็ยังคิดอยู่ว่ามันจะสนุกได้ไงแต่ว่าทุกครั้งที่เราทำคอนเสิร์ต ดนตรีจะทำใหม่ ทุกครั้งเพราะฉะนั้นก็จะปรับไปตามยุคสมัยแต่ว่าเสน่ห์เดิมก็ยังอยู่อะไรเงี้ยก็ ก็ง่ายขึ้น
การทำคอนเสิร์ตมันปลดปล่อยอะไร
การทำอะไรนะ
คอนครั้งเนี้ยมันถูกไปมันรู้สึกว่าเห็นพรสวรรค์ด้านใหม่ที่เราผุดขึ้นมาบ้างไหม
เฮ้ยจริงๆลูกทุ่งก็ไม่แย่นะ ที่ผมรู้สึกว่ามันก็ ก็ไม่แย่มันมันเออมันเราจะกังวลไปว่ามันยากซึ่งมันก็ยากจริงๆแต่ แต่มันก็ได้ skill อะไรกลับมา ในอีเวนต์อะไรเงี้ยบ้างครับคือ จากเมื่อก่อนที่ ลูกคอเราจะไม่กล้า อาจจะกลัวแต่ตอนเนี้ยคือลูกทุ่งมันเกินไง พอเกินแล้วเราไปฝึกที่มันเกินอ่ะไอตัวเลเวลตรงเนี้ยมันก็บังเอิญได้ขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนกัน ก็ก็ก็หนุกแต่ก็ ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของลูกทุ่งแหละ
เอ้ย
เอองั้นใครที่ยังไม่มีบัตรก็มาเถอะมามามาดูกัน
เออพวงมาลัยแบงค์
โอ้ย
มีแบบโชว์ลูกคอเจ็ดชั้นให้ฟัง
อาจอาจจะมีอาจจะมีเตรียมคอพวงมาลัยอุ้ย ของตัวเองก็ได้ผมไม่ผมไม่ได้พวงมาลัยต้องเป็นดอกไม้ปะหรือต้องเป็นเงิน เฮ้ยเงินไม่เงินไม่ต้องหรอกเงินเงินไม่ต้องหรอกเก็บเก็บไปทานข้าวไปถึงว่า ดูประหารตัวเองก็ได้วันนั้นเรามาสนุกกันเพราะว่าเงินเราจ่ายเงินเข้ามาดูแล้วไงไม่ไม่ต้องมาอะไรขนาดเราเกรงใจ
พวงมาลัยดอกดาวเรือง
แพ้ดอกไม้ครับ
อ้าวจบแล้ว
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นก็ อาจจะมีมั้งอาจจะมีโซนผมไม่รู้ว่าสเกล วี ไอ พี เขาน่าจะเตรียม part นั้นไว้แล้วหรือเปล่า เฮ้ยเออเออนี่มีไหมวะไม่รู้นะ
พี่ก็เออตาม
ครับ
มีแบบอยากเห็นแฟนคลับเขาแต่งธีมอะไรไปไหม ของเรามันเป็นลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยเราอยากเห็นแฟนคลับ
ธีมอะไรธีมอะไรก็ได้ธีมธีมพกเสืออะไรเงี้ยอยากเห็น
แต่ง ขายเสือเหรอ
ไม่ธีม
ทุกคนต้องมีเสือ
ธีมพกเสือ
เออ
พกมาอะไรเงี้ยมันก็เป็นแฟชั่นได้นะ
อ่าใช่
ก็รู้สึกว่าแปลกใหม่หรือว่ามืออาจจะไม่ว่างถืออะไรเงี้ย
ต้องมีมงนะต้องมีมง
อาจจะจะเหมาะ
เออ
เฮ้ยแต่จริงๆก็มีเสื้อนะมีเสื้อวงมีเสื้อ เสื้อตัวละคร
วันนี้มีเสื้อมา present ไหม
เอ๊ะไม่มีวงมีสองคน อาจจะจะเหมาะครับ
วันนั้นคนนับพันก็คือใส่ชุดแบบเดียวกันหมด
ได้ไปซื้อได้เลยก็จริงๆก็เป็นความทรงจำด้วยแหละ อีกสามสิบปีอาจจะแลก็ได้
ปีลึกเลยไหม
ปีลึกเป็นปีลึกแบบตามเขาไลฟ์สดอะไรเงี้ยเหมือนเนวาน่าเหมือนอะไรเงี้ยแบบเสื้อวินเทจ
เออเห็น
ลึก
ไม่พูดถึงไวรัลว่างที่เราขายเสื้อขาย
ไวรัลเหรอ
ไวรัลนะ
ทำไมอ่ะ
วันนี้มีเสือมาขายไหมคะ
ไวรัล อ๋อถ้าไวรัลเดี๋ยวเอามาอีกอะ
เออไวรัลนะ
ไวรัลเหรอ
ขายเสือแล้วคนไม่เห็นเลยอย่างเงี้ยเออวันนี้
ไม่ได้เอามาวันนี้ไม่ได้เอาเสื้อมาแล้ว
วันนี้คุณไม่ขายต่อ ยังมีแบบให้แฟนคลับได้ซื้ออยู่ไหม
เนี่ยเดี๋ยวผมไปเจาะตลาดบางแสนแล้ว ให้เขาได้ใช้เสื่อขาวดำคลุม
แต่คือเขาจะเอาเสื่อมาปูในงานได้ปะ
ได้
มีพื้นที่ใช่
มั้ง
เอ้า
ได้มั้ง
ได้มั้ย
ได้แต่ถ้าไม่ได้ใช้ในงานก็สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ ไอ้นี่ผมพูดจริงๆแล้วบนหลังรถผมเนี่ยผมก็มีเสื่อติดไว้
อืม
แต่ตอนนี้จะต้องเอาเสื่อเก่าทิ้งไปแล้วเอาเสื่อที่เราใช้ อาร์เจนติสติดไว้ คือบางทีเราอารมณ์ศิลป์ไงเราอยากขับรถไปทะเลอยากไปบางแสนอยากไปชะอำนี่มันใกล้กรุงเทพอ่ะ เราไม่อยากไปเช่าค่าล็อกเราก็เอาเสื่อไปกาง เสื่อมีประโยชน์หรือกินหมูกระทะกับเพื่อนเนี้ยมันมีประโยชน์หมด ในราคาที่ไม่แรง
แล้วถ้าเป็นของอาร์เจนติสมันแบบ มันมีแล้วมันชิคมัน cool มันแฟร์ไง
มันดูมีคลาสอ่ะ มันมันดู เอออันนี้คือไฮโซอยากจะลดตัวเฉยๆหรือเปล่า ดูปลอมตัวปลอมตัว
ปลอมตัว ได้อยู่นะ หมอน สรุป อ่ะแฟนๆจะได้ดูคอนแน่นอนสนุกแน่นอน
สนุกแน่นอนก็ก็ก็เต็มตัวกันอย่างหนักหน่วงนะครับแล้วก็เพลงก็คือ เยอะเยอะเยอะมากจริงๆคือ ผมว่าต่ำๆสามชั่วโมง
เคสคุณกี่กี่พัน
เกสเหรอ
อืม
โหถ้า guest กี่พันนี่เราไม่ต้องร้องแล้วมั้งมีแต่ก็มีอยากให้มาชม guest ด้วยครับก็ ก็ถือว่าก็คืนกำไรไปได้มาฟังบุคคลตำนานร้องเพลงสดๆบ้างอะไรบ้าง
ตำนาน อันนี้ไม่ปั่นนะ
ไม่ปั่นไม่ปั่น
อันนี้ไม่หลุด
ไม่ปั่นอันนี้ไม่ปั่น
มีแบบลองพูดแบบให้ฟังสักประโยคได้ไหมแต่ละภาคอะไรเงี้ยที่เราซ้อมมาแล้วอะ
บุคคลตำนาน เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนตาไว้ก่อนตาไว้ก่อน
สำเนียงสำเนียง เออสักคำอะไรเงี้ย
คือมันเป็นมันเป็นสำเนียงปลอมอ่ะ <laughs> มันเป็น
รอให้มั่นใจไง
เราเรามั่นใจแต่ในงานแบบมั่นใจมากแต่ต้องฟังในคอนอยู่แล้วบัตรก็ยังพอมีอยู่นะไปเอาได้
เอออย่างภาคใต้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันยากหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอออกเสียงได้ไหม
มัน ยากเอาจริงยาก
ค่ะที่เราซ้อมมาอะไรเงี้ย
เอาจริงไหมจำเนื้อเพลงไม่ได้ผมพยายามนึกให้แล้วแต่ ก็คือเนื้อเพลงของลูกทุ่งมันเยอะนะมันไม่เหมือนเพลงป๊อปแบบ verse ก็จะวนๆ hook ก็จะเหมือนเดิมแต่ลูกทุ่งมันดูเล่าเหมือนแบบ วันนี้ฉันมาจับไมค์นะฉันกำลังจะเอาไมค์ไปโรงงาน เพื่อไปหาเธอฉันจะทำมันมันดูเล่าเป็น detail อะเนื้อเพลงลูกทุ่งอะซึ่งเนื้อเพลงเยอะมากครับปวดสมองเลย
กะไว้ว่ามันกี่ชั่วโมง
คอนเสิร์ตอะ
ขั้นต่ำ
คือถ้าเกิดถามความเห็นผมผมรู้สึกว่าอยากให้ ผมว่าอยากให้อยู่สองครึ่งเพราะว่า แม้แม้ว่าเราจะไปดูวงที่เราชอบก็ตามอะไรเงี้ยอะไรที่มันนานเกินมันอาจจะรู้สึกว่าน่าเบื่อหรือเปล่า อะไรเงี้ยแต่ว่าฟังจากดูจาก list เพลงแล้วเพลงนั้นก็สามกว่า เดี๋ยวมั้งอาจจะอาจจะไปลดกันอีกที
ปีนี้เราจะโต้รุ่งใส่บาตร
ถ้าทำ benefit ต่อโต้รุ่งอะ คือต่อจัดจัดคอนต่อได้เลยแบบ benefit เสร็จแล้วก็เราอาบน้ำแล้วเรามาเล่นอีกวันหนึ่งต่อได้เลยแต่ทีนี้ก็เลยต้องลดปัญหาตรงนั้นไปโดยการ ใช้อีกสองวันในการทำ benefit กันครับ
ค่ะคือแยกวันแยกวัน
คืออย่างรอบที่แล้วที่โต้รุ่งญี่ปุ่น ขาผมตายไปเลย
เราไป
ผม เสร็จจากฮอปุ๊บผมขึ้นเครื่องไปญี่ปุ่นไปเที่ยวกับเพื่อนต่อ คือผมต้องตั้งนาฬิกาปลุกไว้ เพื่อเรียกขึ้นเครื่องอ่ะ คือนิ่งปุ๊บหลับเลย คือมันหมดแรงไหมผมว่าแยกวันก็จริงๆก็เป็นทางเลือกที่ดีเพราะว่าอีกวันหนึ่งเรามีโชว์ต่อด้วยก็ดูต้องรับผิดชอบตรงนั้นด้วยเช่นกัน
ไอ้เรื่องนึงอาการบาดเจ็บข้อเข่า
เออดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่าก็ก็แปลกใจที่ คือปกติตอนเด็กๆเราขาพลิกอ่ะ ผมอาทิตย์สองอาทิตย์ก็หายนะแต่ตอนนี้คิดว่าน่าจะเออเราเราก็ไม่ใช่เด็กแล้ว <laughs> เราไม่ใช่เด็กแล้วมันไม่บาดเจ็บมันก็นานขึ้นนิดนึงแต่ว่าคราวนี้อาจจะลึกมั้งผมไม่เคยเป็นเอ็นอักเสบมาก่อนแต่ว่าถามเพื่อนถามหมออะไรเงี้ยมันก็ ก็เป็นเดือนแหละมันก็เลยอยู่นาน ก็เลย ไปเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆวันนี้ก็ดีกว่าเมื่อวานเยอะเลย น่าจะได้พ่อช่วยนวดให้
อ๋อ มือฉมังเลยนะมือทอง
งงเหมือนกันครับจบดีไซน์สามารถนวดมีใบแพทย์หรือเปล่าไม่รู้
โอเคครับแฟนๆไม่ต้องห่วงเนาะ
ครับผม แฟนไม่ต้องห่วงแฟนไม่ต้องห่วงห่วงห่วงพี่วอได้เลยผมแป๊บเดียว
ห่วงพี่วอ
เออห่วงพี่วอได้เลย
ยังไง
ยังเห็นเขายังไปตีปิงปองอยู่เลยนะ
เขาเขาหนัก เออ
เขาตีปิงปองได้แล้วนะ
เหมือนเมื่อวานจะหนักกว่า
อีกแล้วเหรอ
ผมมาถ่าย ไอ้นี่ไว้ ช่วงนี้เขามีคอนเทนต์ในนี่ใช่ไหมไอ้ฉันธรรมดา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  นึกภาพเราทั้งคู่แล้ว อนาถไหม เราก็มีถ่ายไว้เมื่อวานตอนเขาลงบันได คือตอนเราไปซ้อมเนี่ยลิฟต์มันจะปิด เพราะหมดเวลา เราก็ต้องเดินลงบันไดสามชั้น แล้วเกาะราวกันอยู่เนี่ยทั้งคู่นี่ที่ที่ที่พูดกันไปว่าเราจะอยู่ด้วยกันจนแก่ คือตอนนี้ภาพแก่มันลอยมาละ
ถึงแล้ว
เออมันมันมันถึงเร็วมากกว่าที่คิด
อนาคตมันมาไวเกิน
จริงเห็นโมเมนต์นั้นแล้วแบบเออ
นี่วันหลังเราก็ใช้เสื่อเราไงก็ไหลลงตรงบันไดไปเลยมี
นี่
หนักกว่าเดิมนะ
ประโยชน์
คออาจจะหักได้
ก็เดี๋ยวแชร์ให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวแช่เดี๋ยวแช่ผมหาเพลงที่เหมาะก่อน
โอเคครับสุดท้ายเอาฝากทั้งหมดทั้งมวล
ครับก็ฝากฝากทั้งหมดทั้งมวลและฝากผลงานในอนาคตยังไงฝากคอนเสิร์ตก่อนครับสำคัญก็รู้สึกว่า เราเราทำกันเต็มที่จริงๆแล้วก็ เอาตรงๆก็คิดว่าไม่น่าได้ทำอีกหมายถึงไม่ได้ทำ part ลูกทุ่งอะไรอย่างนี้กันอีกเพราะฉะนั้นเราก็ทำครั้งนี้กันครั้งเดียวไงก็ ใครที่ว่างๆหรือว่าอยากมาร่วมสนุกกันก็มาได้ครับตัวบัตรยังเหลืออยู่ก็มาจอยกันในงานยังไงผมว่าคุ้มเอาถ้าเกิดสำหรับแฟนๆอาจจะอยากเจอกันนานๆเนี่ยคุ้มนานแน่นอน
สามคำ
ฮะ
สำหรับงานเนี้ยสามคำ
ทำได้ไง
ว้าวเลย
โอเค ได้
Welcome to Star Society.